นิทิโน โลหะแห่งความทรงจำหลักฐาน UFO และมนุษย์ต่างดาววันเวลาล่วงมากว่า หกสิบ ปีเมื่อเร็วๆนี้สองนักวิจัยคือโทมัส เจ แครีกับนัก UFO วิทยาเดแนล อาร์ ชิกได้เปิดตัวหนังสือเล่มใหม่ ซึ่งเป็นผลงานจากการค้นคว้าสืบสวนเก็บข้อมูลมาหลายปีใช้ชื่อว่า เหตุเกิดที่รอสเวลล์ หลักฐานชิ้นใหญ่ที่รัฐบาลปกปิดโทมัสกับเดแนลได้ใช้เวลาหลายปีเพื่อสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับข้อเท็จจริงทั้งหมดซึ่งเขาต้องเผชิญกับการให้ข้อมูลจากไม่รู้จริงและจากคนรู้จริง แต่บิดเบือนข้อมูลเพื่อดิสเครดิตมนุษย์ต่างดาว เอ็ดการ์ มิเชล อดีตนักบินอวกาศยานอพอลโลกล่าว พวกฝ่ายรัฐบาลพยายามออกข่าวว่า ข้อมูลที่เราไปสืบค้นมาได้เป็นเรื่องขี้คุยขี้โอ่ไม่รู้จริง ล้วนเป็นการบิดเบือนข้อมูลเพื่อปกปิดความจริงต่อประชาชนทั้งสิ้น ทีมงานวิจัยได้นำเสนอหลักฐานเด็ดที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธได้นั่นคือเศษโลหะประหลาดซึ่งมีผู้เก็บรักษาไว้โดยไม่ยอมคืนแก่ทางการ รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญโลหะวิทยาที่เคยทำงานกับกองทัพอากาศและได้เคยสัมผัสกับโลหะประหลาดนี้มาแล้วให้การยืนยัน ไม่ใช่เรื่องยกเมฆแต่อย่างใดโลหะชนิดนี้เป็นวัตถุในยุคนั้น มีสีเทาเงินอ่อนนุ่มแต่แข็งเหนียว ทนทานต่อกรดและเครื่องพ่นไฟได้จุดเด่นสำคัญเมื่อถูกพับงอหรือโค้งจะคืนสู่รูปทรงเดิมได้ โลหะพิสดารนี้รู้จักในชื่อนิทิโนเป็นโลหะประหลาดไม่เคยพบในโลกต่อมาเรียกกันว่าโลหะมีความทรงจำ Memory Metal กล่าวย้อนถึงแอนโทนี บรากาเลียนนักธุรกิจใหญ่ซึ่งครอบครองวัตถุประหลาดโดยไม่ยอมบอกว่าเขาซื้อมาจากใคร แต่ยืนยันเขาได้มาจากจุดที่ยาน UFO ตกที่เมืองรอสเวลล์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด จริงนักธุรกิจแอนโทนี ได้ใช้เงินทุนส่วนตัวว่าจ้างห้องแลบกองทัพอากาศและสถาบันบาเตลเมโมเรียลแห่งเมืองโคลัมบัสรัฐโอไฮโอทำการวิเคราะห์วัตถุลึกลับนี้ให้จากรายงานสถาบันวิจัยบาเตลกล่าวถึงรายละเอียดของโลหะประหลาด นอกจากยืนยันว่าเป็นชิ้นส่วนยานอวกาศที่ตกลงมาที่เมืองรอสเวลล์แล้ว ยังพบว่าเป็นโลหะที่น่าสนใจสามารถนำมาใช้ประโยชน์เชิงธุรกิจอุตสาหกรรมได้ อย่างมหาศาลโลหะนิทิโน ที่แท้เป็นโลหะผสมระหว่างแร่นิกเกิลบริสุทธิ์กับไททาเนียมบริสุทธิ์ เมื่อผสมสารปรอทเข้าไปก็สามารถแปรรูปและคืนสู่สภาพเดิมได้ โลหะนิทิโนลจะจดจำรูปทรงเดิมของมันได้แม้จะดัดงอพับ ก็สามารถหมุนกลับสู่รูปทรงเดิมโครงสร้างของมันเป็นเส้นใยที่มีความยืดหยุ่นได้สูง แม้เป็นโลหะก็มีน้ำหนักเบาคล้ายโลหะอลูมิเนียมแต่มีสีในตัวมันเองสามารถทนทานต่อการเผาผลาญด้วยความร้อนสูงได้ นักธุรกิจแอนโทนีกล่าว ผมไม่อยากยืนยันลงไปว่าใครเลียนแบบใคร ทุกวันนี้ในการผลิตเราใช้โลหะนิทิโนล ทำกรอบแว่นตาที่สามารถโค้งงอได้โดยไม่หักใช้ในทุกอุปกรณ์การแพทย์ และที่สำคัญใช้เกลื่อนพื้นผิวนอกสุดของยานอวกาศ มีข้อสังเกตว่าช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังยาน UFO ตกที่เมืองรอสเวลล์ได้ ห้าถึงหก เดือนรายงานวิจัยจากวงการอุตสาหกรรมสั่งนำเข้าโลหะไททาเนียม เข้ามายังสหรัฐอเมริกาจำนวนมากปัจจุบันไททาเนียมมีบทบาทในวงการอุตสาหกรรมชาติตะวันตกก็เพราะเป็นส่วนผสมหลักในการผลิตโลหะยืดหยุ่นนิทิโนลนั่นเองนอกจากนี้นักวิจัยยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าหลังปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาชาวโลกพบกับนวัตกรรมการสื่อสารใหม่ที่น่าตื่นตะลึงนั่นคือระบบอินเทอร์เน็ตซึ่งนักวิจัยทั้งสองคนกล่าวว่าเป็นการลอกเลียนแบบจากเทคโนโลยีจากยานอวกาศ UFO ที่ตกในไร่ชานเมืองรอสเวลล์นั่นเอง